โอเคผมก็สวัสดีคนดูทุกคนผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่Top C4 นะครับ มีคนขอให้ผมเนี่ยรีวิวบ้านให้ดูหน่อยได้เลยครับผมเดี๋ยวผมจะรีวิวบ้านให้ดูฮะก็ไม่ได้สวยอะไรมากนะครับผมก็ไม่ได้มีอะไรมากมาย ก็ประมาณนี้ครับผมพื้นเลเวล2แล้วก็โต๊ะ พื้นตรงที่ ที่วางโต๊ะเนี่ยก็จะเป็นเลเวล3นะครับผม ถ้าเราไม่อัปเกรดพื้นเนี่ยก็เราจะไม่สามารถที่จะอัปเกรดโต๊ะให้เป็นระดับสูงๆได้นะครับผม โอเคเดี๋ยวมาดูหน้าบ้านก่อนนะครับผมหน้าบ้านผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมก็มีเข้ามาอยู่ตรงนี้ แล้วก็ ตรงนี้จะเป็นเกวียนนะครับผมแล้วก็มีเขางัวตรงนี้เป็นเสาเกิดนะครับผม แล้วก็ตรงนี้เป็นที่เก็บเชื้อเพลิงนะครับผมเลเวล2ไม่ได้อัปเกรดเลยนะฮะตรงนี้เลเวล2ของเครื่องหมดแล้ว เพิ่งเห็น แล้วก็เป็นตรงนี้เป็นเตานะครับผมกองไฟเลเวล5นะครับผมแล้วก็ตรงนี้เป็น โรงตีเหล็กเลเวล3นะครับตรงนี้จะเป็นที่ตากหนังเลเวล4บ่อน้ำเลเวล5นะครับผม แล้วข้างในก็จะเป็น โรงหล่อเลเวล4นะครับแล้วก็ข้างๆโรงหล่อก็จะเป็น ที่ย่อยของนะครับผมโต๊ะแยกชิ้นส่วนเลเวล3นะครับนี่ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้เป็นเครื่องตัดหินเลเวล4นะครับผมแล้วก็โต๊ะช่างไม้นะครับผมเลเวล4ครับผมแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็น ไม่ใช่กล่องสินี่ตรงนี้ ที่ซ่อมนะครับรวมเลเวล4โต๊ะซ่อมนะครับเลเวล4แล้วก็โต๊ะทอผ้าเลเวล4นะครับ แล้วก็โต๊ะผลิตปืนเลเวล4นะครับผมโรงผลิตปืนแล้วก็โต๊ะเครื่องมือเลเวล4ครับผม ตรงนี้ก็เป็นห้องวิจัยเลเวล4นะครับตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะสมุนไพรเลเวล4แล้วก็โรงตีชุดเกราะเลเวล2นะครับไม่ได้อัปเกรดเลยตัวเนี้ย แล้วก็โต๊ะงานละเอียดเลเวล4นะครับ ตรงนี้จะเป็นกล่องเลเวล3นะครับผม ส่วนฝั่งนี้จะเป็นคลังเก็บของครับผมตรงนี้จะเป็นตู้คลังเก็บอาวุธเลเวล3ตู้เก็บหนังเลเวล4นะครับผมแล้วก็ชั้น เลเวล4ใช่เลเวล4แล้วชั้นเก็บไม้เลเวล2นะครับผม อัปเกรดเลยดีกว่าตอนนี้ของมันได้เฮ้ยเดี๋ยวดิ ผมจะเอาไว้อัปเกรดไอ้นี่นะว่าอัปเกรดตู้เก็บชุดเกราะ อันนี้ก็เป็นหินนะครับผมเลเวล3แล้วก็เลเวล3โลหะ แล้วก็เครื่องเก็บเครื่องประดับเลเวล3ตู้อาหารเลเวล4ตรงนี้แล้วก็ เครื่องเคมีเลเวล3ครับตู้เก็บเคมีนะครับผม ตู้ชุดเกราะนี่เลเวล2อัปเกรดเลยดีกว่าเพราะชุดเกราะผมเต็มแล้วเนี่ย เลื่อนไม่ลงว่ะ เนี่ยของผมเต็มแล้วชุดเกราะเต็มแล้วอัปเกรดเลยครับผม ใช้เวลา5นาทีโอเค ก็ประมาณนี้ผมบ้านส่วนที่ผมจะใช้เป็นประจำนะคือตรงนี้ส่วนนี้นะครับผมนี่ แล้วก็ บริเวณบ้านโดยรวมก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม ตรงนี้จะเป็นที่โล่งๆนะผมในอนาคตจะทำเป็นที่เก็บของนะผมเป็นคลังเก็บของนะครับ ส่วนหน้าบ้านก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมนี่ สิ่งปลูกสร้างก็จะประมาณนี้ครับผม บ้านใหญ่ นี่แบบนี้เลยนะครับผม ผมว่าจะวางกับดักหรือว่าที่ป้องกัน3ชั้นนะครับผมแต่ว่าอันนั้นค่อยว่ากันอีกทีนึงตอนนี้เอาไว้งี้ก่อนใช้งานไปก่อนนะครับผมแล้วค่อยเปลี่ยน ไม่เพิ่งสังเกตไอ้เป็นพิมพ์เขียวมันเป็น แปลนบ้านมันเป็นไอ้นี่ว่ะรูปเกวียนว่ะ ดูดิ <laughs> แล้วก็ มันมีที่เก็บของอีกปะวะไม่มีแล้วอะ โอ้ของก็เต็มกล่องก็เต็มที่แรกผมคิดว่ามันถ้าเกิดไอ้นี่ไงถ้าเกิดสร้างพื้นที่เยอะๆมันก็น่าจะเปิดปลดล็อกกล่องให้เราแต่จริงแล้วมันไม่ใช่ว่ะไม่รู้มันเพราะอะไรเหมือนกัน โอเคเดี๋ยวเราจะไปทำภารกิจดีกว่าผมภารกิจที่ผมจะทำคือภารกิจ ระดับยากนะครับผมจะเป็นภารกิจอันนี้นะครับผม อันนี้ยากสุดก็คือมันจะปลดล็อกเฉพาะตอนที่เราเป็น VIP นะครับผมอันนี้ยากเกินไปเรายังไม่ทำเพราะว่าไดนาไมต์ไม่ถึงต้องมีไดนาไมต์8ลูกนะเราถึงจะไปแบบถล่มบ้านมันได้อะ เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังแล้วกันอีกทีนึงเดี๋ยวเพราะว่า มันถ้าเราฆ่าโจรได้มันจะมีบ้านอยู่ 3-4 ส่วนให้เราถล่มบ้านตั้งแต่ละส่วนต้องใช้ไดนาไมต์ทั้งหมด3 ลูกอ่ะ3-4 ลูกอ่ะในการระเบิดโดยรวมแล้วมันต้องใช้ไดนาไมต์8ลูกซึ่งไดนาไมต์ผมมีไม่พอก็เลยไม่ทำดีกว่าก็เลยเอาไว้เดี๋ยวเก็บไดนาไมต์ได้เยอะแล้วค่อยว่ากันอีกทีเรื่องนั้นนะครับแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยผมจะมาทำภารกิจอันนี้ก่อนอันนี้ง่ายนะครับผม ไปที่เหมืองดีบุกนะครับแล้วแอสโกปที่เราทำได้คือตอนนี้ไปที่เหมืองดีบุกได้ที่เดียวนะครับผมแล้วก็ถ้าเราได้แผนที่ชีวิตมันก็จะปลดล็อก ค่ายโจรให้เราไปถล่มบ้านโจรแล้วก็จะได้ของอีกด้วยนะครับผม เดี๋ยวเตรียมชุดก่อน ใส่ชุดนี้ไป แล้วก็เดี๋ยวนะ เดี๋ยวมันบอลบอกว่าเหมือนดีบุกเราไม่ต้องไปถึงโซนหิมะไม่จำเป็นต้องใส่เสื้อกันหนาวก็ได้นะครับผม เดี๋ยวเปลี่ยนชุดแป๊บ เปลี่ยนชุดไปชุดกลับไปชุดเดิมชุดนี้ เอาชุดนี้ไป แล้วก็อาวุธเราอันปืนกระบอกนี้ เก็บไว้ดีกว่าอันนี้ damage เป็นสูงมากนะครับผมเอาไว้ใช้ภารกิจแบบภารกิจที่มันยากจริงๆดีกว่าเดี๋ยวผมจะเอาปืนอย่างอื่นไปแทนนะครับผม เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเอาอะไรไปดีวะ ปืนอันไหนดีอันนี้ damage น้อยอันนี้ก็ได้อันนี้ก็ได้อันนี้ไป แล้วเก็บนั้นไปแล้วก็เหลือเอาปืนไว้สำรอง damage หนักไว้สักกระบอกหนึ่งติดตัวไว้ โอเค ไปกันเลยครับผม เอาที่ขุดไปประมาณนี้ แค่นี้ไป โอเค ไปเลยครับผมที่ดีบุกเราไปได้แค่ที่เดียวนะตอนนี้เพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งมันคือมันอยู่อีกฝั่งหนึ่งเลยอ่ะเราไปไม่ได้ยังไม่ได้ปลดล็อกสะพานนะครับผม โอเคผมเข้ามาแล้ว แล้วเดี๋ยวเราเริ่มหาแผนที่เลยครับผมแผนที่จะมีอยู่2ชิ้นนะ ในแผนที่ในแมปนี้นะครับผมในภารกิจเนี่ยจะมีอยู่2ชิ้น เดี๋ยวเราไล่หาก่อนเลย มาทางนี้ก่อนโอเค ล่อมันก็ให้ครับผม ตั้งแต่มีปืนแล้วทุกอย่างก็ง่ายขึ้นเยอะฟาร์มสบายเลยฟาร์มง่ายมาก อันนี้ไม่เอาครับผม เยอะแล้วที่บ้านเต็มหมดแล้วเชือกเนี่ย หลบนี่ไงนี่ไง มีแต่เชือกว่ะเอาอีกตัวนึงอยู่ข้างล่างครับผมศพอยู่ข้างล่าง ผ้าก็ไม่เอาผ้าเต็มบ้านหมดแล้วตอนนี้ ยิงแล้วผมจัดไปจัดไป หมวกเดี๋ยวค่อยเก็บแล้วกัน หมาตอนนี้เราคุมได้แต่เราไม่คุมครับผม ผมอยากได้หมาตัวใหญ่มากกว่าเป็นหัวหน้ามันอะ ที่ขุดสวยที่ขุดมาแล้ว นี่ไงเจอแล้วแผนที่ เดี๋ยวเคลียร์โจรก่อน โอ้ดรอปเหล็กด้วยว่ะ นี่อีกตัวหนึ่ง มี3ตัวเคลียร์มันก่อนไอ้นี่ใช้ปืนไว้ มีปืนเขาด้วยเหรอ เอาเก็บมาก่อนเก็บมาก่อน นี่มีอะไร ผ้าอันนี้เอาโอเค แผนที่ชิ้นแรกครับผม นี่จะเป็นเศษแบบนี้ครับผมแล้วก็ไปหาอีกชิ้นหนึ่งแล้วค่อยเอามารวมกันนะครับผมเอามาต่อกันแล้วค่อยอ่านที่หลัง แต่ผมจะยังไม่อ่านนะเดี๋ยวผมจะเก็บของให้เรียบร้อยก่อนเสร็จแล้วก็เอาของกลับไปเก็บบ้านแล้วก็ค่อยอ่านแผนที่แล้วค่อยไปฟาร์มทีเดียวนะครับผมเพราะว่ามันมีเวลาจำกัดไงพอเรากดใช้แผนที่ชึบค่าโจรมันจะโผล่มามีเวลา20นาทีถึง30นาทีนะ ในการฟาร์มแล้วมันจะหายไปนะครับผม นี่ก็เชือก ไล่ดูฝั่งนี้ดิ มีทางให้แทรกตัวเข้าไป มีกล่องอยู่ข้างในครับผมไปดูดิว่ามีอะไร อย่างเงี้ยอย่างผมว่าไอ้ทางอย่างเงี้ยให้เราแทรกตัวเข้ามาเก็บของเนี่ยของในนี้จะดีกว่าไอ้ที่เราใช้ไดนาไมต์ระเบิดอีกนะ ไดนาไมต์ระเบิดโอ้โหเป็นอะไรที่โคตรเกลือเนี่ยแบบอันนี้มีแผ่นอันนี้เนี่ยมีพิมพ์เขียวด้วย แต่ไอ้ที่แบบต้องใช้ไดนาไมต์ระเบิดเข้าไปอ่ะโอ้โหของเกลือเกลือบอลมเลยอ่ะ โคตรโคตรแบบโคตรโคตรเกลือ อย่าไปหาทำนะอย่าไประเบิดนะครับผมปล่อยทิ้งไปไม่ต้องมาเสียดายของนะฮะมันไม่มีอะไรดีเลยในนั้นนะ ถ้าเป็นอย่างเงี้ยโอเคอยู่ของดีกว่าเยอะ ดูเหมือนว่าจะเป็นเหมืองเล็กๆนะไม่ใช่เหมืองใหญ่ๆถ้าเป็นเหมืองเล็กอย่างเงี้ยมีโอกาสที่มันจะมีชั้นที่2นะครับผม หรือเปล่าวะ <laughs> แต่เท่าที่เล่นมาก็สังเกตเห็นนะครับมันจะเป็นอย่างนั้นตลอดเลยว่ามันจะแบบถ้าเป็นเหมืองเล็กก็จะเป็นมี2ชั้นนะครับผม ได้ที่ขุดอีกแล้ว ไปจะไปไหนมาคุยกันก่อน ขี้ฟ้องจริงเลยจะวิ่งไปฟ้องเพื่อนเหรอ เฮ้ยผมเจอหมีว่ะอ้าวหมีไม่ตบแสดงว่าเราควบคุมได้ โอเคเก่งมากไป นี่คือข้อดีของจิตวิญญาณครับผมเนี่ยเรามีจิตวิญญาณเยอะๆเลยเห็นปะ โคตรดี ยิงยิง เรียบร้อย โอ้โหเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนี่ เราเจอแผนที่ชิ้นที่2แล้วครับผมอยู่นี่ หมดยังไม่หมดนี่อีกตัวหนึ่งนี่ เอาให้มือหมีตบที่ หมีตบให้มันตบอย่างเดียวไม่ทันวะไม่ทันแดก นี่ โอเคชิ้น2ครับผม ได้มาแล้วรวบรวมเลย เรียบร้อยผมจะไม่อ่านนะเดี๋ยวเราค่อยอ่านทีหลัง เดี๋ยวตอนนี้ไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวผมจะ โอเคต่อไปเดี๋ยวผมจะ ไล่เก็บของกันเลยนะครับผมแล้วเดี๋ยวค่อยไป ทีเดียวเพราะว่าเก็บของก็ไม่มีอะไรแล้วมันก็เหมือนเดิมนะครับผมไอ้เมืองเนี้ย มันก็ไม่มีอะไรมาก โอเคเดี๋ยวผมตัดไปเลยแล้วกันตัดไปตอนที่ผมไปถล่มค่ายโจรเลยแล้วกันเนาะ เอาแล้วครับผมหลังจากที่ผมเนี่ยได้เก็บของเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็เตรียมของไปถล่มค่ายโจรแล้วโอเคผมอ่านเรียบร้อยแล้วมีเวลา34นาทีนะครับผม ในการฟาร์มเอา energy หมดมาขี่ม้านี่กลัวอะไรเรามีม้า ไปเลยครับผม อันนี้อีเวนต์รถไฟเกิดนะยังไม่ไปปล่อยเลยไม่สนละ เอาอันนี้ก่อน ไปเข้าไปเลยแล้วก็อย่าลืมเตรียมขวานกับที่ขุดมาด้วยนะ เดี๋ยวมันมีของดีอยู่นะครับผมมันมีหินอ่อนโคไม้แล้วก็ไม้ อะไรวะ ไม้แอชไม้แอชอยู่ด้วยนะครับผม เก็บปืนที่ผมใช้ก็จะเป็นกระบอกนี้เลยนะครับผมมันแจกอยู่แล้วนะ login ทุกวันนะครับผม แจกอยู่แล้วเล่นเลยครับผม โจรเฝ้าหน้าบ้าน4ตัว เก็บให้หมดครับผม อันนี้ไอตัวหัวหน้า drop ของดีอยู่นะ อ้าวแต่ว่าครั้งนี้มันไม่ drop ว่ะ ปกติมันจะ drop ของดีอยู่นะหัวหน้าเนี่ยแต่ครั้งนี้ไม่ drop ว่ะดวงซวยชิบหายเลย โอเคหิวอยู่ ต่อให้กิน ระเบิดประตูเลย นี่ครับผม My Ass โอเค พระเอกที่ดีต้องหันหลังให้ระเบิดครับผม บึม โอเคลูกที่2ตรงนี้ครับผม ระเบิดเลยแล้วก็ยังมีโจรอยู่ข้างในอีกตัวนะครับผม รอยิงมาเลยยิงมันก่อนเลยเปิดก่อนได้เปรียบเปิดก่อนได้เปรียบ นี่ โอเคมาดูกันนะครับผมว่าไดนาไมต์2ลูกจะคุ้มไหมมา เปิดเลยครับผม คุ้มไหมเล่า <laughs> คุ้มไหมเล่า โอ้โห ก็ตามนี้นะครับของข้างในนะ ไดนาไมต์1ลูก แลกกับเหล็ก ผ้าอีก3แผ่น อีก3ผืน แล้วทุกครั้งจะได้ปืนกระบอกนี้นะครับผมได้ปืนกระบอกนี้คือแน่นอนต้องได้แน่นอนไอ้ปืนกระบอกนี้ โอเคทางต่อไปเอ้ยของต่อไป ก็โอ้โหของเหมือนเดิมเลยว่ะ โอเคสรุปได้เลยนะครับผมอีเวนต์แบบนี้ภารกิจแบบนี้นะครับผมก็จะได้ของตามนี้เลยนะครับผมจากที่ผมสังเกตมานะครับผมของจะเหมือน เดิม จะเหมือนเดิมมากจะเหมือนเดิมทุกครั้งเลยนะครับผมจะประมาณนี้ทุกครั้งเลย ไม่ต่างจากอื่นนะครับผมจะเป็นแบบนี้เลยนะครับผม ส่วนขวานกับที่ขุดนั้นผมเตรียมเองนะโอเคมาไล่ขุดต้นไม้กันเลยเดี๋ยวมาสรุปอีกทีนึงว่าในภารกิจนี้เราได้อะไรกลับไปบ้างนะครับผม ในภารกิจนี้ รวมกับของรางวัลด้วยนะของรางวัลที่เราจะต้องไปหาในอำเภอของที่เราจะได้จากนายอำเภอด้วยนะ ก็ส่วนไอของในบ้านโจรนะทุกคนก็ ชั่งใจเอาแล้วกันนะครับผมว่าไดนาไมต์2ลูกแลกกับของพวกนี้จะโอเคไหมมันขึ้นอยู่กับความพอใจของแต่ละคนนะครับผมสำหรับผมถือว่าโอเคนะถือว่าโอเคอยู่ไม่ได้น่าเกลียดจนเกินไปแล้วก็ไม่ได้ดีจนเกินไปอยู่ในระดับกลางๆครับผมส่วนใครที่คิดว่าไม่คุ้มก็ไม่ต้องระเบิดก็ได้ครับผมแค่มาฆ่าโจรให้หมดเสร็จแล้วก็ฟันต้นไม้รอบๆบ้านก็กลับบ้านได้เลยไม่ต้องถล่มบ้านโจรก็ได้ครับผมอย่างนั้นภารกิจก็ผ่านเหมือนกันนะครับ ไม่จำเป็นต้องระเบิดบ้านก็ได้แค่ฆ่าหัวหน้าโจรหน้าบ้านไอ้โจร4ตัวหน้าบ้านอ่ะตายเสร็จก็ไปส่ง quest ได้เลยนะครับผม อย่างผมส่วนผมเนี่ยคือแบบมาทำคลิปให้ดูไงเอาคอนเทนต์หน่อย ถ้ามีไดนาไมต์เหลือผมก็จะถล่มนะแต่ถ้าเกิดไดนาไมต์ไม่พอมาทำภารกิจแล้วก็ไปส่ง quest กับนายอำเภอก็พอครับผมไม่ต้องเอาของในบ้าน นี่ก็จะมีไม้แอดให้ด้วยนะครับผมก็ เราสามารถมาหาไม้แอดตรงนี้ได้นะครับผม โอเคเรียบร้อย นี่เป็นของที่เราได้จากค่ายโจรนะครับผมที่ขุดกับขวานไม่เกี่ยวนะ ที่นี่เลยตามนี้เลยครับผม เก็บก่อน ตามเนี้ยก็ชั่งใจเอาว่าคุ้มไหมนะครับผมถ้าใครคิดว่าไม่คุ้มไม่ต้องระเบิดถ้าคิดว่าคุ้มก็จัดเลยครับผม โอเคต่อไปก็ไปส่ง quest นะครับผมให้นายอำเภอ ส่วนรถไฟก็ไว้งั้นนะ โอเค ถึงแล้วไป เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่า เราจะซื้อหนังสือ reskill ได้ที่ไหนนะครับผม มา ทีแรกผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันคือหนังสือ reskill เว้ยแต่ผมแบบลองไงลองเสี่ยงดู200เหรียญนะครับผม ซ้ายมันก็คือหนังสือ reskill โอเคเดี๋ยวมาส่ง quest แป๊บ ส่ง quest เรียบร้อย โอเค สรุปเลยนะครับผมจากภารกิจนี้ก็จะได้ของ ตามนี้เลยในกระเป๋าผมนะครับ ในกระเป๋าซ้ายมือ ภารกิจทั้งหมดนะรวมทั้งของที่เราได้จากนายอำเภอด้วย โอเค ต่อไปก็เราสามารถมาซื้อหนังสือ reskill ได้ที่ตรงนี้ครับผมที่ลุงคนนี้ นะครับผมเข้ามาเลยนี่พ่อค้านะครับผมนี่คือหนังสือ reskill นะครับผมแล้วก็ มีเฮ้ย มาลดราคาเหรอจาก200เหลือ60 บาท เฉพาะวันนี้ปะเนี่ย เฮ้ยผมไม่รู้ว่ะแต่ว่าเฉพาะวันเนี้ยจัดเลยดิรออะไร <laughs> ของลดราคาต้องจัดเลยแล้วก็มีสมุด EXP ด้วยนะนี่ สมุด XP นะครับผมอันนี้ก็เป็นพิมพ์เขียวนะครับผม ไม่เอาเราเอาแค่หนังสือ reskill ก็พอตอนนี้ลดราคาอยู่อะณวันนี้นะนี่หนังสือ reskill ครับผม ได้มาแล้วแล้วผมจะ ใช้เลยดีกว่า ตอนนี้ผมมีค่าจิตวิญญาณอยู่45นะครับผมต้องการให้มันได้85นะครับผมจัดเลย หลังจากที่เรากดรีเสร็จแล้วนะครับผมไอสีเขียวที่อยู่ข้างบนเห็นไหมอันตัวเล็กอ่ะมันคือ ค่าประสบการณ์ทั้งหมดที่เรามีนะครับผมมีอยู่75นะตอนนี้นะผมจะอัดใส่จิตวิญญาณไปเลยอัดไปเลย อัดให้หมดครับผม75ยัดใส่จิตวิญญาณไปเลย บวกกับแหวนด้วยก็จะเป็น78นะครับผมต้องการทั้งหมด85นะผมต้องการคุมหมีให้ได้หมีทางฝั่งโซนหิมะให้ได้นะครับผมถ้าเราคุมสัตว์พวกนั้นได้เนี่ยเราจะฟาร์มสบายมากเลย เราจะหมดปัญหาเรื่องหมาป่ามาตีหมีมาตีอะไรพวกนี้ไม่ได้หมดเลย มันจะสบายมากเพราะผมที่แรกผมไปเห็นได้ยังไงในกลุ่มเขาบอกกันว่ามันจะช่วยได้มากเลยนะครับผมก็เลยแบบ มาลองทำดูแล้วมันได้ผลจริงมันดีจริงว่ะผมก็เลยแบบ ลงทุนเลยจัดเลย อันนี้เป็นการรีครั้งที่2นะ โอเค รีให้หมดรีให้หมด70 71 73 74 75 76 77 78เรียบร้อยครับผมเต็มแล้ว จิตวิญญาณบวกแหวนด้วยนะเป็น78นะครับผม โอเคครับผมแล้วก็ส่วน ไอของชิ้นสุดท้ายผมเราต้องมาหาไอคนนี้เดี๋ยวนะไม่ใช่คนนี้ดิ มาพ่อค้าก่อน มาซื้อเฮ้ย ลดราคาว่าจาก300เหลือ240จัดดีรออะไรต้องจัดแล้วต้องจัดแล้วนี่ แล้วก็อันนี้เอาเงินไม่พอว่ะโอ้โหเซ็งเป็ดเลย ก็ เฮ้ยเดี๋ยวผมต้องสังเกตแล้วว่ามันลดราคาวันไหนเดี๋ยวผมมาบอกอีกทีแล้วกันนะถ้าผมรู้แกวมันเมื่อไหร่อ่ะเพราะว่าผมไม่เคยได้สังเกตเลยบอกว่ามันจะลดวันไหนถ้าใครรู้ว่ามันลดวันไหนบอกด้วยนะแต่ผมไม่รู้จริงๆว่ะ ว่ามันลดราคา เฉพาะวันอะไรหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่รู้อ่ะมันจะมีวันลดราคามันหรือเปล่าอ่ะ ไม่รู้เหมือนกันนะเดี๋ยวผมลองสังเกตดูก่อน ผมจะลองวิ่งมาเรื่อยๆถ้าเกิดผมรู้ว่ามันลดราคาวันไหนเดี๋ยวผมจะมาบอกอีกทีนะสำหรับใครที่แบบไปฟาร์มจุดยิงแล้วมันเกลือ <laughs> ก็มาซื้อเอาแล้วกัน โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมหวังว่าทุกคนที่มาดูคลิปนี้ก็จะได้เทคนิคอะไรไปบ้างไม่มากก็น้อยนะครับผมใครมีเทคนิคอะไรดีๆก็สามารถคอมเมนต์แบ่งปันกันได้นะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะบ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม